รีวิว mr4 นะฮะ edifier ซึ่งเป็นลำโพง เอ่อมอนิเตอร์นะฮะ เป็นลำโพงมอนิเตอร์ และเป็นลำโพงฟังเพลง และเป็นลำโพงเล่นเกม และเป็นลำโพงดูหนังได้ ดอกเป็น Kevlar นะฮะ นี่ดอกเป็นวัสดุเป็น Kevlar นี้เป็นโดมว่ายฟ้าร้องนะครับ อ่ะ ตอนนี้เปิดอยู่นะฮะ ถ้าเกิดว่าเป็นสีเขียวก็คือโหมดฟังเพลง ถ้าเกิดว่าเป็นมอนิเตอร์ก็กด อ่า เอ๊ะ อ่า สีแดงเป็นโหมดมอนิเตอร์ มอนิเตอร์คือเสียงมันจะแฟดนะฮะลูกค้า เดี๋ยวลองฟังโหมดที่เป็นเพลงนะฮะ นี่ก็เป็น สายจัดโต๊ะคอมก็มีนะนี่บ้านลำโพงนะฮะเนี่ย อ่า หวัดดีสิริ เปิดเพลง
ฮะ
Nirvana
โอเค นี่คือสถานีสำหรับคุณ
อ่ะ ให้ฟังอันนี้ก่อนขอนอกเรื่องนะฮะ แต่เดี๋ยวเราจะ test ให้ฟังเลย ผ่านอะไรแล้วคะเนี้ย อ๋อผ่าน PlayStation เอ้า ในตะกร้าก็มีนะ ในพื้นที่แสดงสินค้ามีนะฮะ PlayStation เนี่ย อ่ะ โอ้โห บางคนบอก PlayStation มันเกมมันเกี่ยวอะไรกัน นอกจากเกรนอกจากเกมนะฮะ ยังเป็นสามารถเป็น entertainment ได้เห็นไหมเนี่ย ไปดิอ่ะ เห็นไหมฮะ YouTube ได้นะอ่ะ เออเลยไปไกลอย่างแน่ YouTube Apple Music Apple ที วี Netflix Spotify คือเป็นเป็นเป็น media player ได้เป็นสื่อเขาเขียนว่าสื่อนะ อ่า อ่า เพลงหวัดดีสิริ ปิดเพลง อันนี้ก็ HomePod นะฮะ เอานี้นะ ลองฟังดูสักนิดนึงนะฮะ ฟังเสียงจาก ต่อเป็นระบบ ดี เอส พี นะนี่ อันนี้ของ แอล จี โอ แอล อี ดี นะฮะ จอตัวท็อปของเขาเลยนะฮะ โค้ง ระดับองศา แปดร้อย อาร์ นะฮะ ก็คือเท่ากับนะฮะ ความโค้งของดวงตาเรานั่นเองนะฮะ แล้วก็เป็น widescreen สี่สิบห้า นิ้วตัวนี้ ปกติ หกพันเก้าร้อย นะ แต่ถ้าใครเอานี่ โปรโมชั่นพิเศษ นะฮะ สี่หมื่นเก้าพัน โอ้ย ขอ ขอโทษทีครับ ปกติ หกหมื่นเก้าพัน นะ โปรโมชั่นพิเศษเหลือ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย แอล จี นะฮะ แอล จี อ่ะ ลองดูไอ้นี่นี่เขามีปุ่ม D T ดี เอส พี นะ กดสิ เห็นไหมฮะ ถ้า ดี เอส พี มันก็จะไปโหมด Entertainment นะ แล้วเราก็จะลองฟังดูสักหน่อยหนึ่งนะฮะ ที่เราก็ กำลัง กำลังหาข้อมูลเขาอยู่นะ เออ เปลี่ยนทำไมเนี่ย โอเค Entertainment อ่า เอาอะไรครับ Come as you are นะ อ๋อ รู้แล้ว เปิดได้ทีละหน่อยครับ ไม่งั้นเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เขาปิดเสียงอีกไม่ได้ยินกันวุ่นวายเลยนะเนี่ย อ่ะ เปิดนี้สุดนะฮะ อ่ะ แล้วตรงไหนเปิดสุดอีกตรงนี้ อ่ะ สุดไปเลย As you are as you were as I know you to be หยุด <laughs> อ่ะ ไปต่อ ส่วนเรื่องกำลังขับอะไรพวกนี้นี่สเปคทั่วไปอยู่แล้วฮะ สเปคอันนี้ก็คือดูดูมันมีข้อมูลในอินเทอร์เน็ตอยู่แล้วนะ อ่ะ แล้วก็คืออย่างที่บอกกับมันเป็นเอ่อมันเป็นมอนิเตอร์นะฮะ สายทำเพลงทำดนตรีเป็นลำโพงมอนิเตอร์ได้นะ แล้วก็เป็นลำโพงฟังเพลง แล้วก็จะ เป็นลำโพงฟังเพลง แล้วก็ส่วนโหมดเกมโหมดอะไรเนี่ยก็ มันก็ต้องมันก็มีโหมดนะฮะ แต่มันไม่ได้โชว์ในนี้แค่นั้นเองนะฮะ อืมเรามาปรับในนี้ก็ได้นะฮะ ในในอุปกรณ์อื่น ๆของเราก็ได้นะ ไปไงต่อดีเรา เอ่อ เพลงเขานี่ฟังแล้วก็ โดนเหมือนโดนสะกดจิตนะ Jesus อันนี้เสียงเขาจะลองเทียบกับตัวนี้ไหม ตัวนี้สองพันกว่านะสองพันเก้านะไม่รู้ว่าในตะกร้าเหลือเท่าไหร่นะฮะ แต่จัดโปรให้ บ้านลำโพงโดยนายชาเย็นถามมากูมาก็ได้ถ้าเกิดไม่รู้จะมายังไงนะฮะ เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน โอ้โอหยุดก่อนฮะ หยุดก่อน อ่ะ Come as you are the man who saved the world อ่ะ บัง มันจะมีเวทีเสียงที่กว้าง เวทีเสียงกว้างกว่านะ นี่สีน้ำเงินคือฟังเพลงแล้วนะ หยุดฮะ มันนานไม่ได้ มันนานไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวเขาปิดเสียงก็คือไม่ได้ยินหมดเลยนะ เพน Royal T นะฮะ Royal T หรือจะลองพังฟังผ่าน Roon ไหมฮะ ฟังผ่าน Roon นะ มาทำ With Everyone เพลงเขาเนี่ย ทำไมทำไมคนยังพูดถึงณเวลานี้นะฮะไม่ลองเช็คดูได้นะ เพราะว่าอะไรเพราะในแต่ละเพลงของเขาเนี่ย มันเชื่อมโยงไปสู่วันที่เขาเสียชีวิตนะฮะ ก็ยังเป็นที่ถกเถียงว่าโดนฆาตกรรมหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่านะจริงๆเขาก็ไม่ได้ มันจะเขาจะมีอยู่สองฝ่ายฝ่ายแอนตี้กับฝ่ายที่ชื่นชอบนะ อ่ะเรื่องเขาปล่อยเขา เราไปต่อเพลงอะไร เอ่ออันนี้เป็นของอันปักนะฮะอันปัก ในยอทอก็มีนะ ดัมไลฟ์อะคูสติกดัมนี่เป็นเวอร์ชันอะคูสติกเขานะ อ่ะหยุดก่อนนะฮะโอ้ยเดี๋ยวผมเข้าไปตัดตรงนั้น อ่ะเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแนวนะเปลี่ยนแนวออกก่อน อันนี้คือเป็นเวอร์ชันอะคูสติกผมว่าเป็นเป็นเวอร์ชันเดียวที่เขามีนะ ที่เหลือเขาจะเป็นแบบเขาเรียกว่า alternative หรือ มีชื่อเรียกอีกอย่างที่เรียกว่าสาย grunge นะฮะเนี่ย อันนี้นี่ อันนี้ก็เป็นที่ masterpiece ของเขาเลย ที่พาราเมาต์นะฮะสดที่พาราเมาต์ เอ่อใน YouTube จะมีวิดีโอด้วยนะ เอ่อเพลงเนี้ย อันนี้เพลงนี้ Polly นะฮะ Polly ก็คือเป็นเกี่ยวกับ ความสะเทือนใจนะฮะ เด็กมีผู้ชายคนหนึ่งจับ หญิงสาวไป มัด มีเชือกโน่นนี่นั่นนะฮะเอ่อไปดูมีเนื้อหาแปลอยู่นะ ลองฟังหน่อยนะ อ่านี่บังไม่ ไม่น่าทันนะฮะรูนอะรูนอะ
Polly wants a
กดติดตามช่องนี้ได้เดี๋ยวช่องนี้ไลฟ์ต่อนะ
Think I should get off her first. Think she wants a water to put out the blowtorch.
It's me ยาวเกินไปแล้วไป ตัดทิ้งไปช่วงหนึ่งครับ ไม่งั้นเวลาไม่พอ ไป HomePod นะฮะ นี่คือต่อ AirPlay ไปนะ แคลิฟอร์ รูนหน่อยไหมรูนหน่อยดีกว่าวะ อ่ะรูนครับคันนี้รูน เปิดให้นะฮะเปิดให้นะรูนนะฮะ โอ้ยแต่เพลง stop ไปก่อนเพลง stop เพลง stop เพลงอ่า ให้รู้เรื่องมั่งเซพี่ พี่พี่พี่ เฮ้ยมาเต็มกว่าว่ะ
Happy Halloween.
แต่เราบลิสเหมือนเดิมนะเพลงเดิมนะ
This song was written by a band called The Vaseline.
อันนี้รูนนะฮะ เห็นไหมมันหน่วงมันหน่วงโอ้โห ต่างกันว่ะ มี เอ ไอ อยู่ข้างบน หวัดดีสิริ ปิดเพลง
เพลงอะไรเล่นอยู่ในตอนนี้
หวัดดีสิริ ปิดเพลงจาก รูนมิวสิก
เพลงอะไรเล่นอยู่ในตอนนี้
<laughs>